กรมอุตุเตือนฉบับที่ 5 ไทยตอนบนอากาศแปรปวน พายุฝนฟ้าคะนอง ลูกเห็บตก ลมแรง กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร รายงานสภาพอากาศกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ประจำวันเสาร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ มารับฟังรายงานสภาพอากาศกันเลยนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศฉบับที่ 5 เตือนอากาศแปรปวน บริเวณประเทศไทยตอนบน ฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงฟ้าผ่า วันนี้ถึง 13 กุมภาพันธ์ 65 เช็คเลยจังหวัดไหนได้รับผลกระทบบ้าง นายธนสิทธิ์ เอี่ยมอนันต์ชัย รองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา รักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา ออกประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 5 ลงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 5.00 น.เรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 ในช่วงวันที่ 12 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ขอให้ประชาชนที่อาศัยในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยสำหรับจังหวัดนะครับที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังต่อไปนี้นะครับ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ เริ่มจากภาคเหนือมีจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์นะครับภาคกลางมีจังหวัดชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ส่วนภาคตะวันออกนะครับมีจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดครับ วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีจังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ภาคกลางนะครับ วันที่ 13 นะครับมีจังหวัดลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออกมีจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด จึงขอให้ประชาชนนะครับติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถตามข้อมูลที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา ที่ www.tmb.go.th หรือที่โทรนะครับ 02 399 4012-13 และสายด่วน 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ประกาศณวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ เวลา 05.00 น.และกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ จะออกประกาศฉบับต่อไป ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับเวลา 17 นาฬิกานะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารรายงานสภาพอากาศประเทศไทยประจำวันนี้ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับ และกับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ